สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง สวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะจ้าเนาะ ทั้งทางไทยและต่างประเทศพี่น้องจ้า ทุกมุมโลกนั่นแหละพี่น้อง ได้เข้ามาเบิ่งข่อยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ข่อยเฮ็ดอีหยังกินพี่น้องจ้ามาเบิ่งพี่โอ้โห ข้าวปุ้นพี่น้องจ้าข้าวปุ้นน้ำยาปลากระป๋อง แกะเอ่อ ต้มแล้วใหม่ๆพี่น้องจ้า ใส่ตีนไก่กับลูกชิ้นพี่น้องจ้า ใส่ลูกชิ้นปลากับตีนไก่พี่น้อง โอ้ยเฮ็ดคักเฮ็ดแน่แต่พี่น้อง เฮ็ดกินปานเออเอาบุญเอางานคือว่าน่ะพี่น้องข่อย เฮ็ดยามหิวน้ำอยากมันเป็นสิเด้อ หลายคัก ทั้งตีนพี่น้องโอ้ย ว่าจะกินเหลือติจ้า มา น้ำลงน้ำลง น้ำหลายอยู่ เสียงเขาเจ้าตัดหญ้าเด้อพี่น้อง โอ้ยตัดแข่งกันพี่น้องฝรั่งก็ได้ ผักก็มีหลายพี่น้องมาจากสวน ผักสลัดผักซี่พี่น้องนะ ผักซี่ใหม่ๆหมักเลดดิสมาจากสวนใหม่ๆพี่น้อง โอ้ยเขาเจ้าตัดหญ้าแข่งกันพี่น้อง เสียงดังในเด้อจ้าก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ ขอได้แก้วยัด มามามาจ้าได้เลิกได้ยามแล้ว แซ่บได้นัวข่อย <laughs> ลีลาหลายได้ข่อย กะ มาได้อพี่น้อง กลับมาแซ่บมานัวน้ำข่อยเนาะพี่น้องเนาะ เส้นน้อยๆปุ่นตีนไก่ มา <laughs> ถ่ายใส่ปกพี่น้องปกคลิป มาจ้ะ แซ่บเบอร์ <laughs> ผักชีลาวพี่น้อง แตงก็มี มีความสุขน้องจ้า ลูกสาวหลับพี่น้อง คุณสามีทำงาน น้ำได้ใจแล้วมั้ง มาแล้วจ้าแซ่บแซ่บ แซ่บตีนบ่ เปื่อยพอดีพี่น้อง อืม สุดยอด ขอโทษขออภัยพี่น้อง สารกินตีน <laughs> กินยากยังอยากกินเนาะพี่น้องเนาะอืม อืม มันแสบน้ำแทะตีนนะพี่น้อง เนาะจะว่าบ่ แบบ อยากปลากระป๋องพี่น้อง ผัก ผักมันจะสวย สด ฝนตกห่ำ เป็นละงามพี่น้องจ้ะ ลูกโดด พริกหวาน แบบ ลงบาชาพูพี่น้อง กินย่างบ่เบิดอยู่พี่น้อง ครับ หมักไว้ดิบมันก็สวนใหม่ๆ หวาน หวาน โหระพา ก็ดีไปซะ กินข้าวปุ้นต้องผักหลายๆเนาะจ้ะเนาะอืม มันสิแซ่บ ผักหลายๆ หักใส่หักใส่ อืม สุดยอด บ่ได้กินหลายมื้อแล้วพี่น้อง ข้าวปุ้น อืม อืมผักนั่น ผักสดๆ ครับอืมได้อารมณ์พี่น้องเนาะ แทะตีนไปน้ำได้อารมณ์ครับ อืม นี่ก็แต่งตัวงามหมดจ้ะ ไปงานทุกมื้อจ้า ตัวดีอยู่จ้า ตอนนี้ฝรั่งเศสเนาะพี่น้องครึ้ม น้ำมันเสาแดดน้ำแรง ฝนตกพี่น้องครึ้ม จังสี่ สองอาทิตย์สามอาทิตย์นี่แหละ อืม ครับ ผักหลายๆแซ่บพี่น้องจ้า ขอบคุณ โดด แข็ง ไปหดขวดแล้วค่ะ ครับ เปิดคำสิเว้า หยิบหมองนี่แหละพี่น้องจากความแซ่บความนัว หาผักใส่ อืม แตง เล่นแก้ว เอาจากตู้ใหม่ๆแตก ถ่ายปกคลิป คือพี่น้องได้กินแบบนี้แซ่บ แบบ บ้านๆเลยเนาะ แบบบ้านๆเขาเลยอร่อยแซ่บ อืม อืม แก้วหนังมาเนาะ บ่เฮ็ดก็คือแล้ว บ่เฮ็ดก็คือแล้วพี่น้องเอ้ย ข่อย หาแต่แนวตลกเฮ็ด เดี๋ยวยังว่าเป็นบ้าอยู่พี่น้อง เบิ่งคลิปวิดีโอข่อยพี่น้องจ๋า ทั้งกินทั้งหัวไปนำเลยพี่น้อง คลิปนี้เสียงดังมาดีแล้วพี่น้องลำโพงเอาเปิดลำโพงขึ้นรถจ้ะ คนนอนห่วมหลับ เขาแล้ว ครับ อุดปาก แกงบักหลายพี่น้องให้บักหลาย กินบ่เบิดข่อยเอาใส่ตู้ไว้พี่น้อง กินมือมา น้ำอยากเอามาอุ่นกิน ใส่หกตีนพี่น้อง ลูกชิ้นอีก สิบกว่าลูก ยอมกินพี่น้องจ๋าของแพง มื้อนี้บ่ได้เข้าป่าเฮ็ดพี่น้อง ว่าทำงาน สองมื้อเลย มื้อนี้ เดี๋ยวก็เลิกพี่น้องจ๋าไปแต่ตีสามผัวผัวข้อย เฮ็ดงานไกลพี่น้อง ไปแต่ตีสามเข้างานหกโมงเช้า หม้องเฮ็ดงานไกลพี่น้องขับรถชั่วโมงอะ <laughs> ตื่นแต่เช้าๆ ยามหิมะแฮ่งลำบาก รถท่วมหิมะเออหิมะท่วมรถ <laughs> อืมตักหิมะออก งานไกลหลาย เงินดีอะพี่น้อง ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เงินดีพี่น้อง ค่าแรงงานเขาแพง หอบใจหอบใจ เน้นผัก เน้นผักวันนี้ แต่ อืมเสียงดังแม่ เสียงรถไปหน่อยเออ เล็กหน่อยวัยรุ่น ครับ ผักเยอะๆอร่อย ให้บ่เผ็ดเด้พี่น้อง ว่าบ่เผ็ดก็ยังให้อะ เสียงดัง ลูกก็ตื่นซะเนาะเฮ็ดอิหยังเนาะพี่น้อง เสียงดัง อิหยังบ่ อืม อืม ลองดังค่ะ ย่านลูกตื่นพี่น้อง นางย่านเสียงดังคัก เฮ็ดอีหยังบุ แบบ ดูดจนรีบหาให้พี่น้อง ครับ ริบเก้าบาทซื้อน้ำตลาดพี่น้องจ๋าอืม เป็นสิเลยพี่น้องเนาะของถูก อืม ริมหน่อยพี่น้อง บ่ได้ไลฟ์สดไปพี่น้องอืม เพราะย่านบ่เสียงดังโอ้ยบ่พระเจ้า ตัดหญ้าตัดต้นไม้ โอ้ยลูกก็ตื่นซะเนาะ เอาละพี่น้องแค่นี้ละจ้ะเด้อฝากกดติดตามใน YouTube นี่เด้อจ้ะ ขอโทษขออภัยเสียงดังน้องจ้ะอืม บ่สิบ่ได้ยินเสียงข่อยเว้านำดอก แล้วก็ฝาก แฟนเพจเนาะพี่น้องเนาะครัวกาฬสินธุ์เฮ็ดเองแซ่บเองแล้วก็เพจเทียนหอมพาเพชรพาเพลินเนาะพี่น้องเนาะ เข้าไปเบิ่งเขาเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า ว่ากันคลิปหน้าเด้อพี่น้องจ๋าแค่นี้แหละพี่น้องจ๋าอยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนจ้า สิมาเล่มโต